ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 13 พฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 6 ที่ 7 กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย อาเมน ในวันต่อวันวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขอบพระคุณเราท่ามกลางการทดลองต่างๆ เมื่อสิ่งต่างๆดูจะไม่เป็นไปตามที่เจ้าคิด จงมองหาโอกาสที่จะเติบโตจากปัญหาเหล่านั้น จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางภาระเหล่านั้นลงบนมือของเรา ลูกเอ๋ย เจ้าจงวางใจในเราเป็นผู้วางแผนการชีวิตของเจ้าตามที่เราได้เลือกไว้แล้วนั้นหรือไม่ หรือว่าเจ้ายังคงพยายามที่จะทำในสิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจของเจ้า หากเจ้ายังคงพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปตามความคิดของเจ้า ในขณะที่เรากำลังนำเจ้าไปในอีกทางหนึ่ง เมื่อนั้นเจ้าก็ได้มอบให้ความปรารถนาของเจ้า เป็นใหญ่เหนือเราเสียแล้ว ลูกที่รักเอ๋ย จงเตรียมพร้อมอยู่เสมอ และคอยดูสิ่งที่เรากำลังจะทำกับชีวิตของเจ้า จงนมัสการเราด้วยชีวิตที่ติดสนิทกับเรา จงขอบพระคุณเราในทุกกรณี อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ให้เริ่มใหม่ อีกครั้ง พระเจ้าจะล้าง หัวใจ สิ่งที่เลวร้ายเพียงใด จะหายและดีกว่าที่เคยเป็น ลองเปิดใจ สักครั้ง พระเยซูล้าง ความบาป แค่เพียงเราสารภาพให้พระองค์มาเติมในหัวใจ ให้เริ่มใหม่อีกครั้ง